สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ได้ฉลองกันข้ามปี คน5ราศีนี้ซุปเปอร์รวยคือดวงของท่าน คลิปนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดดวงคน5ราศีที่มีเกณฑ์โชคหล่นทับ ดวงได้เป็นมหาเศรษฐีก็คราวนี้นี่แหละค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามกันเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตกันให้ดีๆนะคะ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับคน5ราศีที่มีเกณฑ์รวยรับทรัพย์ในช่วงนี้ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดใน ราศีกัน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ถัดมาราศีที่2คือท่านที่เกิดในราศีกุม หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 13 มีนาคม ราศีที่3คือท่านที่เกิดในราศีมีน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มีนาคม ถึงวันที่ 12 เมษายน ราศีที่4คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 15 ธันวาคม และส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กรกฎาคม ถึงวันที่ 16 สิงหาคมค่ะ โดยคนทั้ง 5 ราศีนี้นะคะ เรียกว่ามีเกณฑ์รวยรับทรัพย์กันในช่วงนี้เลยค่ะ มีเกณฑ์โชคหล่นทับ ดวงมหาเศรษฐีเปิดแล้วนะคะ เตรียมรับเงินกันแบบช่ำๆจุใจกันไปเลยค่ะ เพราะว่าท่านทั้ง 5 ราศีมีดวงมหาโชค เตรียมตัวรับโชครับลาภ โชคหล่นทับ มีเกณฑ์ได้เงินมาแบบฟลุกๆ แต่ก็ต้องขอเตือนเลยนะคะ ขอให้คนทั้ง 5 ราศีเก็บเงินให้อยู่ด้วยค่ะ มีเกณฑ์ว่าโชคจะมาไวไปไวเช่นเดียวกันนะคะ เตรียมตัวรับความโชคดีของจริง ดวงดีสุดๆ ขอให้คนทั้ง 5 ราศีนี้โชคดีรับทรัพย์ รับดวงเศรษฐี มีความสุขจากการกอบโกยเงินและทอง มีเงินใช้คล่องมือ มีเงินถือเข้าธนาคาร มีเงินแสนเงินล้านเข้าบ้าน มีเงินปิดหนี้ ได้ปิดสวิตช์ความจนไปตลอดกาล เปิดโลกกว้างไปสู่ความร่ำรวยครั้งใหม่ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน5ราศีที่มีเกณฑ์ซุปเปอร์รวยคือดวงของพวกท่านนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ